สวัสดีครับเวลาอ่านนิยายกำลังภายในหรือว่านิยายจีนโบราณจะมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่คนสงสัยกันก็คือเรื่องการแต่งงานในเครือญาติบางทีดูแล้วเนี่ยเป็นญาติใกล้ชิดกันเลยนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแต่ทำไมในเรื่องรักกันได้ไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดสำหรับช่อง yodyut เนี่ยก็คือเตียบอกกี้กับตูยีในเรื่องดาบมังกรหยกก็จะมีคอมเมนต์เข้ามาพูดถึงประเด็นนี้อยู่เป็นระยะระยะอย่างเช่นนี้บอกว่าผมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเตียบอกกี้กับตูยีทั้งสองคนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นญาติกันท้ายที่สุดแล้วสมมุติว่าถ้าได้ลงเอยกันจะแต่งงานกันได้เหรอครับ หรือนี่บอกว่าผมไม่ค่อยสบายใจถ้าเตียบอกกี้จะแต่งงานกับตูยียิ่งรู้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันมันใกล้กันเกินไป หรือนี่บอกว่าเอาจริงๆแล้วในนิยายเนี่ยก็เขียนไม่สมเหตุสมผลเหมือนกันนะครับ เสี่ยวเจียน่าจะรู้แล้วว่าตูยีเป็นลูกพี่ลูกน้องกับบอกกี้ซึ่งรักกันไม่ได้แต่ว่าเสี่ยวเจียก็ยังเชียร์อยู่อีกหรือนี่บอกว่าตูยีเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเตียบอกกี้ไม่ใช่เหรอครับแล้วจะรักกันได้ไงครับ แล้วก็อีกเพียบเลยนะประเด็นนี้ถามกันเข้ามาเยอะซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องดาบมังกรหยกหรอกนิยายจีนโบราณหลายๆเรื่องก็เป็นแบบนี้ อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องของมู่หยงฟู่กับแม่นางหวัง แม้ว่าคนอ่านเนี่ยจะรู้ความจริงในตอนจะท้ายเรื่องนะว่าจริงๆแล้วนางเนี่ยเป็นลูกของตู้เจิ้งฉุน แต่ว่าคนในเรื่องเนี่ยไม่มีใครรู้ทุกคนก็เข้าใจว่านางเป็นลูกพี่ลูกน้องกับมู่หยงฟู่นั่นแหละแต่ก็ไม่มีใครว่าอะไรตัวนางเองเนี่ยก็ยังบอกตั้งแต่ต้นเรื่องเลยว่า เราทั้งสองก็เหมือนพี่กับน้องร่วมสายโลหิตเดียวกัน เออคือนางก็เข้าใจแบบนั้นแต่ก็สามารถที่จะรักพี่ชายได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดธรรมเนียมอะไร เรื่องอื่นก็เยอะนะผมเห็นมีโพสต์ถามกันเป็นระยะไอ้นิยายจีนเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยว่าทำไมเอ้ยลูกพี่ลูกน้องมาแต่งงานกันได้อย่างเรื่องหานท้าเนี่ยผมเห็นว่าคลิปที่แล้วก็มีการพูดคุยกันในประเด็นนี้ หรือแม้กระทั่งหนังเกาหลีแบบย้อนยุคเนี่ยลูกพี่ลูกน้องก็แต่งงานกันได้โดยเฉพาะในสังคมชั้นสูง ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเดิมทีแล้วไอ้เรื่องเครือญาติจะแต่งงานกันได้หรือไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมเนียมแทบจะล้วนๆเลยส่วนไอ้เรื่องทางวิทยาศาสตร์ไอ้ปัญหาเลือดชิดอะไรพวกนี้มันเพิ่งจะมาทีหลังไม่นานนี่เองก็คือในยุคเราเนี่ยแหละถ้าย้อนไปสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องกรรมพันธุ์เรื่องยีนเด่นยีนด้อยอะไรพวกนี้ไม่ได้รู้เลยมันเป็นเรื่องของธรรมเนียมมันก็เลยไม่แน่นอนมันแล้วแต่การยึดถือซึ่งประวัติศาสตร์จีนเนี่ยตลอดหลายพันปีมันก็จะมีการยึดถือที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ราชวงศ์แล้วแต่ยุคสมัยแล้วแต่พื้นที่มันไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยเขาน่าจะยึดตามแท้เป็นหลักไม่ได้ยึดตามสายเลือด ซึ่งคนในยุคปัจจุบันอย่างเราๆเนี่ยอาจจะรู้สึกมันไม่ค่อย make sense ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพละกันสมมุติว่าเราเป็นคนจีนสมัยนั้นแล้วเรามีลูกชายสองคนแล้วลูกของเราก็มีลูกก็คือหลานเราเนี่ยแหละสมมุติเป็นชายหญิง หลานของเราเนี่ยจะแต่งงานกันไม่ได้เพราะว่าถือว่าเป็นญาติกันเป็นตระกูลเดียวกัน ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งคล้ายๆของเดิมเลยเรามีลูกสองคนชายหญิงลูกของเราเนี่ยต่างก็มีลูกคนหนึ่งชายคนหนึ่งหญิงแต่ว่าหลานเราสองคนเนี้ยแต่งงานกันได้เฉยเลยเออทั้งๆที่ตามลำดับสายเลือดเนี่ยมันก็เท่ากับเมื่อกี้นี้เลยนี่ทำไมอันนึงแต่งงานได้อีกอันนึงแต่งไม่ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าคนจีนในยุคสมัยนั้นน่ะเขาจะยึดถือเรื่องแซ่เป็นหลัก คือพอเรามีลูกเป็นผู้หญิง เมื่อลูกแต่งงานออกไป ก็จะเท่ากับว่าลูกเราออกจากสกุลเราแล้ว ก็ไปเป็นคนของอีกตระกูลหนึ่ง ก็คือเปลี่ยนแซ่ไป ดังนั้นหลานของเราเนี่ยก็เลยคนละแซ่ ก็ถือว่าคนละตระกูลก็เลยแต่งงานกันได้ จะเห็นว่าเขาไม่ได้มีประเด็นเรื่องปัญหาเลือดชิด หรือว่าเรื่องยีนด้อยอะไรพวกนี้ เขาไม่ได้ยึดตามลำดับสายเลือด หรือถ้าจะยึดตามสายเลือดเนี่ยบางทียึดในทางตรงข้ามด้วยซ้ำก็คือให้ญาติเนี่ยแต่งงานกันเอง ส่วนเหตุผลว่าทำไมมีค่านิยมนี้ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากความเชื่อในเรื่องของการรักษาเลือดให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะในสังคมชั้นสูงเนี่ยหรือว่าพวกเชื้อพระวงศ์เขาก็จะไม่อยากให้ไปแปดเปื้อนมลทินจากชนชั้นล่าง หรืออีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการรักษาฐานอำนาจ คือสกุลไหนพอมีอำนาจในเมืองหรือว่าในพื้นที่นั้นน่ะ การจะสร้างความเชื่อใจความไว้ใจในตระกูลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ก็เลยให้แต่งงานกันเอง แต่ว่าแต่คนจีนเลยกษัตริย์ไทยยุคเก่าๆเนี่ยก็สืบสันติวงศ์มาจากเครือญาติซะเยอะเลย อีกส่วนก็เป็นเรื่องของวิถีชีวิตในยุคสมัยนั้น คือยุคก่อนเนี่ยไอการเดินทางเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะ หรือว่าการติดต่อสื่อสารไอการจะเจอคนหน้าใหม่ๆเนี่ยมันก็ยาก มันไม่ได้เหมือนสมัยนี้ ผมว่าสมัยก่อนเนี่ยมีคนจำนวนมากเลยมั้งที่ทั้งชีวิตนะไม่เคยออกจากเมืองหรือว่าจากหมู่บ้านตัวเองเลยด้วยซ้ำอยู่แต่ในชนเผ่าตัวเองหรือว่าในพื้นที่ในกลุ่มตัวเองดังนั้นมันก็จะไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนไกลๆ มันก็จะวนเวียนอยู่แต่ในกลุ่มเดิมๆนั่นแหละ โอเคบางคนอาจจะบอกว่า เออเคยไปอ่านมาเจอว่าเขาบอกว่าคนจีนสมัยก่อน มักจะเลือกแต่งงานกับคนต่างหมู่บ้านหรือว่าไกลๆ ซึ่งอันนั้นก็มีจริงเหมือนกัน อย่างที่บอกไปว่าในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละพื้นที่ มันก็จะมีการยึดถือธรรมเนียมต่างกันไป อย่างในเรื่องแปดเทพอสูรมังกรฟ้า พวกชาวจงหยวนทั่วไปก็จะยึดเรื่องแซ่เป็นหลักใช่ไหม ถ้าคนละแซ่ถึงจะแต่งงานกันได้แต่ว่าที่ต้าหลี่เนี่ยไม่ได้ยึดแบบนั้น แต่ตอนท้ายเรื่องน่ะแม่ของต้นอี้ก็ยังบอกเลยว่า แผ่นดินสองอาจไม่อนุญาตให้คนแซ่เดียวกันแต่งงานกัน แต่ประเทศใต้ลี้เราไม่ถือสา ขอเพียงไม่ใช่พี่น้องร่วมสายเลือดก็ใช้ได้แล้ว สาวน้อยมากมายปานนี้เจ้าตบแต่งพร้อมกันก็ยังได้ เจ้าชมชอบหรือไม่ โอ้โหต้นอี้หวานเลย แม่สนับสนุนซะด้วย คือเขาจะแต่งงานกับทั้งแม่นางหวังทั้งมู่หวานชิงแล้วก็จงหลิงได้ทั้งสามคนเลยแม้ว่าพ่อของต้นอี้กับพ่อของพวกนางเนี่ยจะใช้แซ่ต้วนเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าธรรมเนียมเขาไม่ได้ยึดถือ ก็อย่างที่บอกไปแหละว่าแต่เดิมเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเชิงสังคม ไม่ใช่เรื่องทางธรรมชาติ คือถ้าเอาตามธรรมชาตินะ สมมติให้หญิงสาวชายหนุ่มที่โตมาคนละที่ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องแท้ๆกันมาเจอกัน คนนึงหล่อคนนึงสวย ผมว่ามีโอกาสมากๆเลยที่ทั้งคู่จะชอบพอกันได้ เพราะว่าในทางธรรมชาติเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาขีดขั้นตรงนี้ไว้ แต่ว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจ บางคนอาจจะถึงขั้นรังเกียจรับไม่ได้ ก็เพราะว่าคนในยุคนี้ถูกปลูกฝังมาว่ามันผิด โดยมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาตัดสิน ก็ไอ้เรื่องปัญหาเลือดชิดนั่นแหละ คือถ้าเป็นคนในตระกูลเดียวกันหรือว่าพันธุกรรมเดียวกันเนี่ย มันจะมียีนด้อยที่อาจจะมาตรงกันได้ ซึ่งเอาจริงไอ้ข้อมูลเนี้ยมันเพิ่งจะมีมาไม่นานในยุคเราเนี่ยแหละ ยุคผมยังทันเลย โอเคอาจจะบอกว่ามันเริ่มศึกษามาสักพักก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่าเอาแบบที่เป็นความรู้ที่เผยแพร่ไปทั่วโลกเนี่ย ก็น่าจะสักช่วงยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน เนี่ยแหละ ผมจำได้เลยสมัยก่อนนั้นน่ะ เวลามีการถกเถียงกันว่า เอ้ยทำไมญาติกันมันถึงจะรักกันไม่ได้ ไอ้ฝั่งที่บอกว่าไม่ได้เนี่ย มันก็จะอ้างได้แต่ว่า เอ้ยมันเป็นสิ่งที่มันยึดถือมานานแล้ว ก็ต้องทำตาม หรือไม่ก็ไปอ้างศาสนา แต่ว่าไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่มันมีน้ำหนัก เหตุผลที่ดีสุดก็น่าจะเป็นในเชิงของการที่ว่ามันจะได้ไม่มั่วตอนนับญาติ แต่เอาเหตุผลจริงๆมันก็แบบเถียงแบบจะแพ้ๆหน่อยๆนะ แต่ว่าพอมันมีผลการวิจัยเรื่องนี้เข้ามาเนี่ย โอ้โห ฝั่งนี้ก็พังงาดขึ้นมาเลย นี่ไงบอกแล้วคนสมัยก่อนเนี่ยเขารู้ว่าแต่งงานกับญาติเนี่ยมันมีปัญหา เอออ่ะลูกออกมาเนี่ยอาจจะถึงขั้นพิการได้เลยนะ เห็นว่าศาสนาเนี่ยเขารู้เรื่องนี้มาก่อนวิทยาศาสตร์ซะอีก คนสมัยก่อนเขาฉลาดเขาจับสังเกตเอาเขาเลยรู้ เขาก็เลยตั้งกฎห้ามไว้เออวิทยาศาสตร์เนี่ยเพิ่งจะมารู้ทีหลังเอง โอ้โห เอาใหญ่เลย ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นจะมียกประเด็นเรื่องสุขภาพของเด็กมาพูดสักแอะ แต่พอผลทางวิทยาศาสตร์มามาทางนี้นะก็เลยโอ้โหเอาใหญ่เลย เพราะว่าผลเนี่ยมันไปสอดคล้องกับสิ่งที่ยึดถือมา มันก็เลยทรงพลัง มันทรงพลังขนาดที่ว่าหลายคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเข้าใจผิดไปเลยนะ คิดว่าถ้ามีอะไรกับเครือญาติลูกจะต้องออกมาพิการแน่ๆแบบพิการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่จริงๆแล้วนะมันแค่เพิ่มโอกาสจากเดิมมาสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ และมันสามารถไปหาหมอเพื่อป้องกันล่วงหน้าได้ด้วย คือถ้าไปเทียบกับเรื่องอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินเหล้าหรือว่าสูบบุหรี่ตอนที่ตั้งครรภ์อยู่ หรือว่ามีลูกในตอนที่อายุมากๆแล้ว หรือว่าเรื่องอื่นๆ ไอ้พวกนี้มันส่งผลต่อเด็กมากกว่าปัญหาเรื่องเลือดชิดซะอีก แต่ว่าคนจะไม่ค่อยไปมองว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่ามันไม่ได้ไปสอดคล้องกับความเชื่ออะไร ดังนั้นผมมองว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องเชิงสังคมซะส่วนใหญ่ ถ้าพูดถึงในทางกฎหมายเนี่ยว่าจะเป็นของประเทศไทยหรือว่าอีกหลายประเทศ เขาก็ไม่ได้ห้ามนะที่ลูกพี่ลูกน้องจะแต่งงานกัน ในแง่ของการมีบุตรเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าสามารถที่จะไปหาหมอเพื่อจะคัดเลือกตัวอ่อนที่แข็งแรงได้อะไรทำนองนี้ ดังนั้นสุดท้ายแล้วที่มันจะไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าสังคมแอนตี้ซะมากกว่า แต่ว่าสังคมจีนในยุคสมัยนั้นมันไม่ได้แอนตี้เรื่องลูกพี่ลูกน้องจะแต่งงานกัน เราก็เลยเห็นหลายต่อหลายเรื่องเลยพวกนิยายกำลังภายในต่างๆเนี่ยที่แบบลูกพี่ลูกน้องสามารถที่จะแต่งงานกันได้ เพราะว่าเขาคนละแซ่ ทีนี้เรื่องแซ่เนี่ยปัจจุบันนี้ยังยึดถือกันอยู่หรือเปล่า เท่าที่ผมอ่านๆมาเนี่ยก็ยังมีอยู่บ้างนะ อย่างเช่น สมมุติเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีน ก็จะมีแซ่ใช่ไหม เวลาที่แบบไปพบรักในต่างแดน เช่นไปเจอคนไต้หวัน คนฮ่องกงคนจีนอะไรพวกนี้ เขาก็จะมีถามแซ่ด้วยนะว่าแซ่อะไร ซึ่งบางทีถ้าไปแซ่ตรงกันพอดีเนี่ย เขาก็จะแบบไม่ค่อยสนับสนุน ก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ผมคิดว่าน่าจะน้อยลงเยอะ คนสมัยใหม่น่าจะไปยึดที่เรื่องของสายเลือดมากกว่าเรื่องของแซ่ เอาล่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ จริงๆแล้วผมไม่ได้มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์จีนอะไรมากมายนะ ที่อธิบายไปเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่หามา ดังนั้นถ้าใครมีข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้หรือว่าผมอธิบายอะไรที่มันคลาดเคลื่อนไป ก็สามารถมาเพิ่มเติมมาแลกเปลี่ยนกันได้นะ สุดท้ายก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยครับ ตอนนี้ปุ่มสมัครสมาชิกเนี่ยมันหายไปแล้วนะ เขาเปลี่ยนเป็นปุ่มเดียวกับปุ่มกดติดตาม คือใครกดติดตามไปแล้วเนี่ย กดติดตามอีกครั้งมันก็จะกลายเป็นการสมัครสมาชิกนะ เอาล่ะคลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ